สวัสดีครับ ผมชิริมสนามนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำนายผลบอลของวันที่ ยี่สิบสี่ เอ่อ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปทำนายผลเนี่ย ผมจะมาเฉลย ผลบอลเมื่อวานที่ผมทำนายก่อนนะครับ ว่าคู่ไหนเข้ามั่งนะครับผม เริ่มตั้งแต่คู่แรกนะครับ ที่ผมทำนายว่าสวีเดนปะทะโปแลนด์เนี่ย ผมทำนายว่าสวีเดนชนะนะครับ แต่จริงๆแล้ว เอ่อ สวีเดนก็ชนะจริงๆนะครับ ครึ่งแรกยิงไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ครึ่งหลังเขาอึดใจได้ครับ โปแลนด์สวนกลับไป สอง เม็ด แต่สวีเดนก็ไม่ยอมแพ้เพิ่มอีก สอง เม็ด ก็เลยชนะไปที่ สาม ประตูต่อสองนะครับ สกอร์ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ บอลถือว่าสูสีเลย แต่สวีเดนเจ้าบ้านก็ไม่สามารถให้ใครมายิงคาบ้านได้ หรือเอาชัยชนะกลับที่บ้านเขาได้ ก็ถือว่าประคอง ประคอง ประคองนัดนี้ได้ดีมากครับ ก็เอาใจช่วยครับ สำหรับคนชอบสวีเดนครับ ก็คู่ต่อไปก็จะเป็นโปรตุเกสปะทะ ฝรั่งเศสนะครับ นัดแรกยิงไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่สกอร์รวมก็ถือว่าดีนะครับ นัดที่สองก็คือครึ่งหลังเนี่ยครับ ก็ยิงไปที่คนอีกหนึ่งเม็ด ก็ถือว่าบอลคู่นี้สูสีเหมือนกันนะครับ จากการเล่นการเล่น แต่ก็ผมเชียร์ฝรั่งเศส ถึงแม้ไปยิงที่เขาที่บ้าน แต่ก็เอาสกอร์กลับสวยมากครับ ไม่แพ้แต่ก็เกือบชนะ ก็นัดนี้ถือว่าไม่ถูกนะครับ ที่ผมทำนายไปว่าฝรั่งเศสชนะ แต่ถ้าใครไปเล่นบอลหรืออะไรนะ ใครเลือกฝรั่งเศสนี้ชนะเลยนะครับ เพราะว่าอัตราการต่อน่าจะดีกว่า แต่ไอ้อัตราการต่อไอ้โปรตุเกสมันดีกว่าไง ใครเล่นฝรั่งเศสไปนี่เสมอกันก็กินหนูกินหมู แต่ผมไม่แนะนำครับ ผมมาทำนายเพื่อคู่ไหนชนะก็พอครับ เพื่อเป็นแนวทางการเชียร์บอลกันนะครับ ไม่เน้นให้ใครไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ มันไม่ดี ก็คู่ต่อไปเป็นคู่ของเยอรมนีปะทะชังลีนะครับ ก็ครึ่งแรกก็เยอรมันโดนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้ ผมเลยคิดว่าโดนแน่ครึ่งนี้ แต่ครึ่งสองยิงอีกสองเม็ดครับ แล้วชางลีก็ยิงอีกหนึ่งเม็ดนะครับ ก็เลยเสมอกันไปที่สองประตูต่อสอง สกอร์ก็ถือว่าสวยครับ บอลนัดเมื่อคืนนี้ถือว่าอัตราการยิงสูสีกันมากนะครับ อัตราการเล่นก็ลองไปดูกันนะครับ เพราะบางบางคู่ผมก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นนะครับ ก็มาแค่วิเคราะห์กันว่า เอ่อสเต็ปทีมไหนจะดีกว่าอะไรทีมไหนมันไปดีกว่า จากที่ผมคำนวณไปสามคู่นี้ก็เข้าไปคู่หนึ่งนะครับ อีกสองคู่ ไม่แพ้แต่ถือว่าเสมอไปก็ถึงไม่ได้เข้าตามเป้าที่ผมคำนวณไว้ แต่คู่หลักๆที่คู่ที่ผมฟันธง ตลอดที่ผมทำคลิปมายังไม่มีคู่ไหนพลาดนะครับ ก็ส่วนคู่นี้คู่ที่ผมฟันธงก็มีสเปนปะทะสโลวาเกียผมบอกแล้วครับ ว่าบอลมันโคนละชั้นกันครับ และอย่างเราไปเล่นที่บ้านสเปนด้วยโอ้โห โดนยิงไม่เลี้ยงแน่นอน สกอร์ สกอร์ครึ่งแรก สกอร์ครึ่งแรกโดนไปแล้วสองเม็ดนะครับ แต่เหมือนครึ่งหลังเขาเสียขวัญหรือเปล่า โดนอีกตั้ง สามศูนย์ น่ะ ครึ่งหลังนี่แบบ แบบสุดยอดเกินไปอ่ะ สกอร์จบอยู่ที่ ห้าศูนย์ นี่คือแบบขาดมากอ่ะ คือตีไข่แตกก็ไม่ได้นี่ผมว่าเป็นโค้ชนี่เครียดมากเลยนะ เพราะโดนไปที่ ห้าประตูต่อศูนย์ จบสกอร์ อันนี้นะครับที่ทำนายผลเมื่อวาน โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูผลของวันนี้กันนะครับ ว่าผมจะให้คู่ไหนกัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ส่วนสเต็ปคู่หลักคู่ฟันธงของผม คู่นี้ก็คือสเปนกับสโลวาเกียเข้าไปเต็มที่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับ ว่าผมจะให้คู่ไหนเป็นคู่ฟันธงคู่หลักที่ผมต้อง เชียร์และฟันธงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้บอลน้อยหน่อยนะครับ พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเราไปธุระมานะครับ ไม่อยากจะมาคำนวณมั่วๆให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือไปดูที่อื่นมาแล้วก็มาบอกเพื่อนๆนะครับ พอดีวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเอาเป็น เอาเป็นลีกฟินแลนด์แล้วกันนะครับ เอ่อคู่แรกก็ เอ ซี ปะทะ คู พี เอส นะครับ เอ่อ เอ ซี ปะทะ คู พี เอส ก็ ผมเลือก เป็น เจ้าบ้านแล้วครับ เอ ซี นะครับ แล้วก็คู่ที่สอง ฮอนก้าปะทะฮาก้า ผมก็เลือกฮอนก้านะครับ เจ้าบ้าน ส่วนคู่หลักคู่สเต็ปคู่ฟันธงที่ผมเลือกก็คือ เอส เจ เค ปะทะฮอสก้า เอ้ย <coughs> ฮอสก้า ฮอสก้านะครับ ผมเลือก เอส เจ เค ครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ว่าคืนนี้ ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่วันนี้มีแค่สามคู่เอง คู่หลักๆก็มีแค่คู่เดียวที่ผมเลือกเป็นคู่ฟันธงนะครับ คู่ฟันธงก็คือจะเป็น เอส เจ เค ปะทะ คอสก้านะครับผม อ่า ส่วนคู่ธรรมดาก็ เอ่อ เอ ซี ปะทะ คู พี เอส เอ่อ ฮอสก้า ปะทะฮาก้านะครับ เป็นลีกของฟินแลนด์นะครับ อ่า ก็วันนี้ก็มีคู่หลักก็เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอให้ทุกคน จงดูบอลอย่างความสนุกไม่ซีเรียส และอย่าไปเล่นการพนันกันนะครับ ไม่สนับสนุนเลยครับ ก็ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมนำคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ